ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรามาอยู่จุดที่มีรถอาบน้ำแมวเคลื่อนที่มาบริการถึงหน้าบ้านแล้วครับ ติดเต๋า EP นี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถอาบน้ำแมวเคลื่อนที่ที่สะดวกสบายและโดนใจเหล่าทาสแมวสุดๆ และวันนี้นะครับตัวแทนบ้านนี้ คุณแม่แฮปปี้แล้วก็คุณพ่อลัคกี้นั่นเอง
โอ๊ยโอ๊ยแฮปปี้จะมาทนแล้ว อบอึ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 บ หมดสภาพเลยเราอาบไปอาบมาก็สบายเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยนอนดีกว่า
รถคันหนึ่งนี่ราคาแพงไหมฮะ
ประมาณ7หลักค่ะ
7 หลัก
ค่ะ
รวมราคารถยังฮะ
รวมราคารถแล้วค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ
ลัคกี้ขอโดดดูหน่อย
บรรยากาศจะวุ่นวายขนาดไหนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ข้างนอกในรถมีอะไรบ้างเนี่ย อะชึบชึบ สวัสดีนุช เสียงอะไรนุชแฮปปี้เนอร์ได้ยินใครมา อ๋อไม่มีอะไรมั้ง เฮ้ยไหนดมสิกลิ่นอะไรตุตุลัคกี้ทำอะไรอ่ะก็มาดิจะดมทำไมล่ะอาบน้ำบ้างนะ หายแล้วนุช
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่เฟิร์นแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณเฟิร์นครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเฟิร์นค่ะภัทราภวานุวงศ์เจ้าของร้าน petzilla ค่ะ
โอ้โหเจ้าของร้าน petzilla ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะ
เราไม่มีหน้าร้านค่ะแต่ว่าเป็นรูปแบบรถแบบนี้
นี่คือรูปแบบรถแบบนี้คือไปที่ไหนก็ได้จุดเริ่มต้นในการทำรถอาบน้ำน้องแมวน้องหมาเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันเป็น pain point ส่วนตัวค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วมีทั้งน้องหมาน้องแมวเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามาบริการถึงบ้านเราได้เห็นการทำงานของช่างได้เห็นว่าเอ้ยเขาทำอะไรกับลูกๆเราบ้างมันน่าจะดีกว่า
ครับ คุณเฟิร์นอาบเองเลยไหมฮะ
อาบเองค่ะ
อาบเองด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่ช่างมา
มีพี่ช่างช่วยค่ะ
เป็นผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณเฟิร์นอาบเองเลย
ค่ะในตอนต้นแต่ว่าหลังๆนี้พอเริ่มงานเริ่มเยอะขึ้นเราก็จะมีช่างให้ทีมงานที่เป็นมืออาชีพเขาเข้ามาช่วยด้วยเหมือนกัน่
นะครับ ครับ นี ตอนนี้เป็นไงฮะคิวแน่นไหมครับ
แน่นค่ะ
ทุกวันเลย
มีคิวทุกวันค่ะ
โอ้โหนี้ต้องทำรถเพิ่มไหมฮะตอนนี้มีกี่คันแล้วฮะ
ต้อง มีตอนนี้เพิ่งเสร็จคันแรกค่ะแต่ว่าเรามี
ครับ
plan ตั้งใจมีหลายคันอยู่แล้ว
โอ้ นี่คือจะขยายแบบไปทั่วเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าจะได้ไม่รอคิวนานเพราะว่าตอนนี้ค่ะลูกค้าทักมาทีนึงเนี่ยเขารอหลักอาทิตย์เขาก็ไม่อยากรอแล้ว
ครับ อย่างขนแมวขนหมาเงี้ยมันรอนานไม่ได้นะมันต้องแบบรีบอาบรีบอะไรเงี้ยเวลาไปเล่นซนมาอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ดีไซน์ของรถที่เราออกแบบนี่เราออกแบบเองไหมครับ
ค่ะ เรามีเอเจนซี่ช่วยค่ะ
อ๋อก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญออกแบบให้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คุณเฟิร์นครับผมขอถามหน่อยครับว่าทำไมเราต้องมีอ่างน้ำอยู่บนหลังคารถครับ
มันเป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ด้วยเราก็หาอยู่ว่าเฮ้ยรถทำยังไงให้มันเด่นให้มันเตะตา แล้วทีนี้คือเฟิร์นอ่ะเป็นคนชอบ
ครับ
character design ตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องมีจุดเด่นอะไรบางอย่างที่สื่อว่ารถคันนี้มันคือทำอะไร
ฮะ ตรงนี้เขาให้ทำอะไรครับ
ข้างในจริงๆแล้วข้างในมันเป็นคอยล์ร้อนค่ะเราก็เลยทำอ่างอ่ะครอบคอยล์ร้อนแอร์เพราะว่ารถเราติดตั้งแอร์นะคะมีแอร์ด้วยข้างใน
อ๋อ
แล้วเป็นหน้าต่างเปิดเพื่อระบายความร้อน <laughs> ค่ะ
ครับ อ๋อแล้วอย่างมีแอร์แล้วเนี่ยก็ต้องมีไดร์เป่าผมใช่ไหมครับแล้วไฟเราใช้ยังไงครับไฟ
ค่ะ ไฟเราก็จะเป็นต่อเป็น power plug ตรงนี้ค่ะ
อ๋อตรงนี้เลย
เสียบข้างในลักษณะคล้ายรถบ้านค่ะแล้วก็ต่อไฟบ้านที่มันเป็นสองขาปกติเลย
ครับ อ๋อโอ้ยง่ายเลยก็เหมือนรถบ้านเลยใช่ไหมครับมาดูรอบคันนะฮะคุณเฟิร์นเลี้ยงหมาหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ชอบช
คันนี้ป่ะฮะ
n เนเซอร์ใช่ค่ะ
อืมท่านค
<laughs> มีเลี้ยงหมา1ตัวและเลี้ยงแมว1ตัวค่ะ
ก็เลยเป็นนี่เลยพรีเซนเตอร์เลย
ใช่จะมีน้องแมวอยู่ข้างหลังแต่ว่าให้น้องหมาเป็นหลัก
อ๋อน้องแมวเลี้ยงพันธุ์อะไรครับ
สกอตติชค่ะ
ไอเหมือนกัน
สกอตติชหูพับ
ถ้าใครสนใจผมบอกเลยสแกนไม่รอเลยนะเพราะเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเนี่ยนัดต่อได้เลยนะครับ
ค่ะเรามีสโลแกนด้วยนะคะ
สโลแกนคือ
เจ้าของสบายเจ้านายสะอาด
อาบน้ำตัดขนเคลื่อนที่เจ้าของสบายเจ้านายสะอาด
ใช่ค่ะ
ใช่เจ้าของสบาย
ใช่ค่ะเจ้าของสบาย
ประหยัดเรื่องเวลา
ไม่ต้องออกนอกบ้าน
ไม่ต้องออกนอกบ้านหรือว่าต้องมากังวลว่าจะไปรับทันไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะไปรับลูกก็สายแล้วไปรับน้องหมาน้องแมวก็ยังสาย
ใช่ค่ะ
เพราะรถติดมากครับช่วงนี้คือช่วงนี้เปิดเทอมแล้วปิดรถติดสุดๆอย่างผมเนี่ยก็ต้องไปกลับ2รอบ
ใช่ค่ะ
เพราะมีแมว7ตัว
ค่ะ
แต่เงี้ย
หน้าบ้านเลยไปนั่งรออีก
ต้องออกไปนั่งรอนี่ทีเดียวเลยจบเลยเดี๋ยวมาดูด้านหลังฮะด้านหลังอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นเราทำหน้าต่างด้านหลังเราพยายามทำหน้าต่างเพื่อให้เห็นการทำงานของช่างให้ได้มากที่สุดค่ะจริงๆอยากทำรอบคันเลยนะคะแต่ว่ามีติดปัญหาเรื่องการก่อสร้างนิดนึงเพราะว่าช่างเขาไม่แนะนำเพราะว่าการที่กระจกรถเยอะเกินไปมันก็อันตรายเหมือนกันเราก็เลยทำบานใหญ่1บานแล้วก็บานเล็ก2บานข้างหลัง
ก่อนนี้
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เปิดประมาณนี้แข็งแรงฮะแข็งแรง
ค่ะ
จะอาบใครก่อนดีฮะตัวคุณแม่แฮปปี้กับคุณพ่อลักกี้
ขอที่ตึงน้อยที่สุดค่ะ
ตึงน้อยที่สุดเหรอครับ น่าจะลักกี้ลักกี้ครับ โอเคครับจับลักกี้ได้แล้วนะฮะคือว่าเขาจะรู้เลยว่า
จะไปต้องแบบ
เอาเคสมาเนี่ย ต้องไปอาบน้ำเขาก็จะหลบครับจับยากมากและกว่าจะจับได้เนี่ยกว่าจะขึ้นรถได้แต่นี่เลยครับบางทีเราก็ล่อเนียนๆได้นะนี่ครับ
โอเคค่ะ
อ๋อมันมีชุดด้วย
มีชุดด้วยค่ะโอ้โห
น้องลักกี้
สวัสดีครับลักกี้ครับ
มีเจอแบบแมวดื้อๆไหมครับ
ผมไม่ดื้อนะครับ
เจอค่ะจริงๆร้านเราไม่ได้รับหมาแมวดุนะคะบางตัวไม่ดุก็จริงแต่ว่าอาบไม่จบก็มีนะคะ
ไม่ใช่ผมแน่นอน
คือเขาดิ้น แบบดิ้นหนักมากๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงแต่ก็ทำจนจบลูกค้าบางคนเขามีน้องแมวหลายตัวค่ะขึ้นรถไม่ได้เขาเวียนหัวบ้างอ้วกบ้างแล้วลูกค้าเขาก็เลยแบบเหมือนเขาดีใจที่มีรถแบบนี้เวลาที่แมวเขาทำยากๆเขาจะพูดลูกค้าจะพูดตลอดว่ารอบหน้ามาด้วยนะอย่าหนีนะ
<laughs>
<laughs> เขากลัวเราไม่มาอีกเพราะว่าน้องแบบน้องบางบ้านทำยากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไปอาบทีต้องอาบที่โรงพยาบาลก็รอคิวนานค่ะ
นี่เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เร็วมากเร็วมากเลย
ทุกเล็บแล้วค่ะ
เนี่ยผมนั่งตัดอยู่บ้านนะไม่เสร็จสักทีได้กว่าจะได้แต่ละข้าง
เรียบร้อยค่ะ
เขาไม่มีฝีมือไง
ตัดเล็บเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับ
เดี๋ยวจะเช็คขนค่ะว่าดูว่าความมันของขนเขาต้องขจัดคราบมันไหมแบบนี้ค่ะขนโคนหาง
ครับ
ก็คือมีคราบมันเราก็ต้องลงน้ำยาขจัดคราบมันก่อน
อ๋อมีคราบมันด้วย
ใช่ตรงส่วนมากน้องแมวจะเป็นที่ตรงนี้ค่ะช่วงโคนหางตอนต้น
ครับ
สบายสุดๆเลยครับพ่อ
นี่แล้วก็ หวีขน
ใช่จะเคลียร์ขนเขาตอนต้นก่อนค่ะเพื่อเอาพวกขนตายบางส่วนแล้วก็เศษสิ่งสกปรกที่มันติดขนเขาอะค่ะเคลียร์ก่อนอาบน้ำก่อนหนึ่งรอบ
ครับ อืม พอได้หวีปุ๊บสบายเลยนะ พี่
สบายมากเลยครับ พี่เฟิร์นมือเบามากครับไม่เหมือนพ่อเต๋าเลย
เมื่อกี้ขึ้นมาเราตัดเล็บแล้ว
ตัดเล็บแล้วค่ะ
แล้วก็ลงน้ำยาที่หางทิ้งไว้5 นาทีแล้วก็หวีขนเสียไว้แล้วแค่นี้แล้วก็รออาบได้เลย
รออาบใช่ค่ะ
มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้ามาอาบในหมู่บ้านนะคนขับผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นเฮ้ยถ้าใครมีน้องหมาน้องแมวอยู่เนี่ยเรียกมันที่บ้านได้เลย ถือว่าแบบอำนวยความสะดวกมากๆเลยต่อไปแล้วก็มาดูอ่างน้ำกันอ่างน้ำมีอะไรบ้างครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของฝักบัวค่ะ
ครับ
บัวเราก็เปิดปิดได้จากด้ามจับเลยแล้วก็แชมพูปกติแล้วเราใช้ได้ทั้งกับน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วแล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยน
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่
โต๊ะอันนี้จะเป็นโต๊ะไฟฟ้าค่ะปรับระดับได้ลูกค้าเขายืนอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเขามองไม่เห็นว่าเราทำอะไรอยู่เราก็จะแบบกดขึ้นมาให้เขาดูลูกเขา
อ๋อ นี่ค่ะ
<laughs> น้องอยู่นี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
นี่ค่ะ แล้วลูกค้าเคยขึ้นมาข้างบนนี้ไหมครับ
<laughs> บ่อยค่ะลูกค้าแมวจะเยอะเราทำงานปุ๊บอุ๊ยอยากจะช่วยจังเขาขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็มาช่วยกันอาบ
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็นผู้ช่วยนะครับคุณเฟิร์นนะครับในการอาบน้ำน้องลัคกี้และก็น้องแฮปปี้ครับไป
ค่ะ ค่ะ โอเค อ่ะดูวิวดูวิว โอเคค่ะเดี๋ยวให้เขาหันหน้าไปทางนี้
ครับหันหน้าทางนี้ใช่ไหมโอเค
โอเคใช่ค่ะเพราะว่าฝักบัวอยู่ทางนี้ปกติที่เฟิร์นทำอย่างนี้เพราะว่าเข้าจากช่วงนี้เขาจะได้ไม่ตกใจมาก
ครับ อ๋อไปอาบที่หมู่บ้านบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอาบที่หมู่บ้านบ่อย
แล้วก็มีไหมครับแบบว่าลูกค้าที่เพิ่งเห็นแล้วเดินมาต่อคิวเลย
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยอาบอยู่บ้านตรงข้ามเดินออกมาจากหน้าประตูบ้านเขาก็อุ้มหมาว่าขอต่อคิวได้ไหมบางทีเรามีคิวต่อเราก็จะรับต่อไม่ได้ค่ะแต่ถ้าเวลามันทันเราก็จะทำต่อให้
<laughs> อ๋อ ถามเรื่องราคาเลยแล้วกันครับอยู่ที่ขนาด
ค่ะ ใช่ค่ะตามน้ำหนักน้อง
ตามน้ำหนักน้องเรทถ้าเทียบกับตลาดทั่วไปนี่ถือว่าแพงกว่าไหม
ใช่ค่ะ ไม่แพงกว่าค่ะเพราะว่าตอนที่เฟิร์นตั้งราคาเฟิร์นก็เช็คราคาตลาดว่าเอ้ยส่วนมากตามร้านนะคะถ้าไปที่ร้านนะเสียอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ อ๋อ
เราก็คิดราคาพอๆกันกับที่ร้านค่ะ
อ่า
ปกติที่ต้องใช้ช่างสองคนน่ะไม่ค่อยมีนิ่งๆอย่างนี้มาให้ทำเท่าไหร่นะคะ
<laughs>
เป็ดอะเปียกน้ำนิดนึง เห็นไหมเขาน่า
เพชรอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลอง
ใช่ครับ
<laughs>
มีลัคกี้เองแฮะ
นิ่งมากเลย
นิ่งมากเลย
บอกว่าผมนิ่งเหรอได้เดี๋ยวผมจะขยับให้ดู
ก็คือรอบแรกเราจะเอาสิ่งสกปรกคร่าวๆออกก่อนรอบสองจะเป็นทำความสะอาดสุดท้าย
ฮะน้องเป็ด
โอเค
<laughs> ลัคกี้นี่ถือว่านิ่งไหมครับ
<laughs> นิ่งค่ะถือว่านิ่งเพราะปกติเนี่ยที่ต้องบอกว่าอย่างที่แจ้งทำไมถึงต้องมีช่างสองคนอีกคนต้องช่วยจับอีกคน
สบายจังเลยครับ
อ๋อต้องค่อย
คอยลูบคอยอะไรใช่ค่ะแต่นี้คือสามารถประคองคนเดียวได้
ทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ขอไปหน่อยได้ไหม
ไม่เอาลูก
อ่า
อยากเยี่ยมชมครับรถมันสวย
นี่ไง
อ่า
มากเลย
นี่ไง
โอ้ย
<laughs> เห็นรูครับก็เลย
อ๋อ
เห็นรูเห็นช่องฮะก็เลยกระโดดครับ จับได้นะครับจับได้จับไว้จับไว้โอเค
อยู่ล็อก
ล็อกไว้โอเค เคยอาบเองครับแต่ว่าไม่เคยอยู่นิ่งอย่างนี้เลยเพราะว่าเราไม่มีอ่างอะไรแบบนี้ก็คือพาเข้าห้องอาบน้ำคนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็แค่ปิดประตูพอปิดประตูปุ๊บโหกลัวครับดิ้น
อืม
ตะเกียกตะกายกระโดดอะไรเงี้ยใช่ครับอันนี้มีผู้ช่วยด้วยนะครับ
ตะเกียกตะกายอืม อืมก็ช่วย
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
นายอะ
นายา
อืม
Where you from?
America.
อเมริกาผู้ช่วยมาจากอเมริกานะครับ
<laughs> import เข้ามานะคะ
import มาด้วยนะฮะทักทายกล้องนี้หน่อยครับ
import มาด้วย <laughs>
Say hello to โอ้โห รถคันหนึ่งนี่ราคาแพงไหม
ทุกอย่างที่เป็นจนวิ่งได้ทุกอุปกรณ์ทุกอย่างก็ประมาณ7หลักค่ะ
ครับ 7 หลัก
ค่ะ
รวมราคารถยังฮะ
รวมราคารถแล้วค่ะใช่ค่ะรวมราคารถแล้วค่ะ
โอเคครับ
<laughs> ส่วนมากก็แพงด้วยตัวตู้รถแล้วก็อุปกรณ์อ่างข้างหน้าก็เหมือนกันค่ะ
<laughs>
<laughs> อ่างข้างหน้าคือ
เกิดจากความต้องการของเราส่วนตัวล้วนๆ
<laughs> ความต้องใช่ใช่ค่ะมันก็เลยราคาแรง
ไม่ไหวแล้วครับ จะพาแฮปปี้ไปไหนคะ
Happy happy
ไม่ไป
happy ไปดูรถไหมคะ
ไม่ไปแล้ว
อ่ะ
พ่อต่อจะพาไปไหน ลัคกี้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยหนีไปเลยแฮปปี้ แฮปปี้พร้อมไหมคะแฮปปี้ไม่พร้อมค่ะ
ถ้าอย่างพันธุ์ British Shorthair
ค่ะ
Scottish Fold อะไรเงี้ยตัวประมาณกลางๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ส่วนมากจะเจอไซส์ที่เป็นประมาณ 550คือไม่เกิน5กิโลค่ะ
โอ้ยเสร็จแล้วยังอ่ะ
5 กิโลใช่ไหมครับ
พอแล้วพี่
ใช่ค่ะจะอย่าง
550 บาทเองเหรอฮะ
เฟิร์น
500อาบน้ำ 550 บาทค่ะรวมตัด
แฮปปี้ไม่อยากตัดแล้วค่
อ๋อ
เล็บเช็ดหูแล้วก็ไถอุ้งเท้า
ะ
อ่า
ค่ะตั้งแต่5กิโลถึง9กิโลจะอยู่ที่750
โอ้โห
ค่ะ
ก็คือแล้วแต่น้ำหนักแล้วก็ขนยาวขนสั้น
ใช่ตามน้ำหนัก ขนสั้นขนยาวราคาเท่ากันค่ะ
ว้า ว ไม่เอาแล้ว
บริการของเราก็คือจะมีอาบน้ำสปา
ไม่อยากอาบ
มีทั้งน้องหมาน้องแมวสปาจะมี2แบบค่ะสปาแบบที่เป็นการนวดด้วยฟองแชมพูแล้วก็ลงครีมนวดก็จะช่วยเรื่องของบำรุงขนเพิ่มเข้าไปกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นลักษณะของใช้ผงเป็นผงที่ช่วยทำให้เขาแช่ตัวทั้งตัวค่ะผสมในน้ำแล้วแช่ตัวอันนี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผิวอักเสบทำให้เขาน้องหมาน้องแมวผ่อนคลายเพิ่มขึ้นมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนให้น้องลองรับบริการดู
โอ้ น้องเป็ดมาอาบก็ได้ค่ะ แม่ติ๊กมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหหอมมากเลย
หอมเลย
นะครับขอบคุณคุณเฟิร์นมากนะครับผมที่ขับรถนะครับมาอาบน้องแมวให้ถึงบ้านเลยนะครับผม
ตั้งเลย ค่ะยินดี ค่ะ
ขอชื่อร้านอีกทีครับ
ร้าน petzilla ค่ะ
เพชรซิล่าเหรอคะ
เพชรซิล่าช่อง
ดีจัง
ใช่ค่ะ
ทางการติดต่อได้ที่ไหนครับ
เลย
ก็ช่องทางโซเชียลนะคะในหลายๆช่องทางทั้ง
ครับ
Facebook TikTok Instagram นะคะ search ชื่อร้านได้เลยค่ะ petzilla PETZILA ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยต้องจองล่วงหน้าไหมฮะ
ต้องจองล่วงหน้าค่ะแนะนำประมาณ5-7
ครับ
วันค่ะ
โอเค
อืม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับถ้าใครนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่อยากให้น้องเนี่ยออกไปอาบน้ำข้างนอกหรือว่าขับรถเครียดเมารถอะไรเงี้ยก็สามารถใช้บริการคุณเฟิร์นได้นะครับหรือว่าก็อดซิลล่าได้
อืม ใช่ค่ะ petzilla ค่ะ มันมาจากก็อดซิลล่านี่แหละแต่ว่ามันกลายเป็น petzilla เออใช่
เห็นไหม แต่ว่าต้องเปลี่ยนนะครับ petzilla เลยครับผมก็
<laughs>
add ไลน์ไปได้เลยนะครับไปติดตามเขาได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <chuckles>